มามากินกบน้ำผึ้งมีตู้ดิไว้ พอตู้บ่ได้ไปได้นะ พอตู้บ่ได้ไป มันเนี่ยมันหายเอาละตู้มันยันหน้าเอานะ
ใช่ใช่ใช่
ลงมา พอตู้บ่ได้ไปได้ลูก นี่ขี้รูดนี่ขี้รูดนี่ อ้ายประตูเอานั่งมาตรูดตรูดลงมาเลยอ้าวเนี่ยเนี่ยมันเบรกลงนะ เนี่ยมันหูคือยังนี่ตรูดแล้วล่ะ หัวลงแล้วมัน สาดติดเนาะเว้ยผู้ใดกระไร อีนึงบ่อยู่อี สบายดีและสวัสดีเนาะป้าลุงพัสโกทุกคนมาเบิ่งเจนนี่ญาติกินข้าวน้ำไม่ตู้ก่อนบัดนี้เนาะ กินข้าวเป็นหมูอาหารจกกินเองอีก มันสิจ้ำแจ่วน้ำไม่ตู้นะฮะ อมอมกูสิอ้ำแหม ขอบกบบ่ กินข้าวเป็นหมูไม่ตู้อันเอ้า ผัดคำที่สองผัด คือใคร คือใคร เฮ้ยคนไหนคือกบกินกบอันนี้ อ้ากินตับกบนึกว่ามันบ่มักตับกบจ้ะ อ่า อ่าก็จะให้เอาไปตู้เอาให้อะเนาะ ดีใจดีใจแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ดีใจดูตบมือตบมือตาแซ่บนะ ไม่ตู้มีหมูกินข้าวนะ เปิด หนาเพิ่นนะ กินข้าวกับกบไป
อ่ะเขาจะถูกเนอะ ลูกเขา มาหามาหา
มันก็บอเอาแบบกัดกินรถได้เนาะมันก็เอาไปยังยืนให้มีตู้อยู่ มันก็ มันก็อยากให้มีตู้เห็ดให้มันคือกัน
เอาละ
กัดข้าวไปบ่กิน คนอะไรหน้าเหมือนกบกินกบเนี้ย อ่า
ตัว
ไปใส่อะไรเนาะ เดี๋ยวเขาห้านเขาห้านเราเป็นยังตีเฮ้ย นั่งลงนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง นั่งนั่ง นั่งลงนั่งลงลูก
อืมไม่หาไม่หากัน
ให้ตู้พี่ให้
อืมอืมอืม
แซ่บดีกินกบอันนี้ อ่ะ น้องเจนนี่กินกบ ไปขุดกบเด้อกับเวยบิวเด้อ เอามือละโตพอเด้อ หืเอาน้ำให้ตู้กินบ่ น้ำให้ตู้กินไป ให้ตู้เด้อให้ตู้กินเด้อลูกเด้อ ตู้กินเด้อ
ใจแล้ว มันถามอะไรวะ ถามว่าจะขึ้น
ปวดปวดปวด อ่าโอ้แซ่บดีกบนี่ ตบมือตบมือถ้าแซ่บนะ ตบมือ อ่าน แน่แน่ประตูได้ยังไงโอ้
อ่าทำข้าวอ่ะอืม
กาแฟสามสาว
แม่นี่มานะ
อืม
ทางนี้เราจะชื่น
อืม
เนี่ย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 
เริ่มสิ
ลืมดู
เอาโทรมาบ่บัดนี้ เออ นึกว่าเราโทรมานะ
แต่พอจะมีเองก้างไง
ใช่ลูก เจ็ด
จะรู้กันนะน่ะ อ้าว
มายัดกบไปตู้กิน นั่งลงดิ
แล้ว
นั่งลง ขอกินอีกแล้ว
เอามาหาเราเลยบ่
หาแล้วนั่นน่ะไก่เมื่อไหร่จะหา
<laughs>
มา
หาแล้วแหละ
ได้เมื่อหาจะเป็นวัตถุเลย ก็ว่าไม่เชิญให้พักผ่อนเลย
เจ็ด จำบอก
จำตัวกูไป
อืม โอ้ยลูกข่อย จำกบจำกบ
มันกูเห็นดิ
อืม
กูใช่
อมอมบุย่ำบ่ <laughs> คือมันบอกว่าจำกบบ่อยมัน
หากินบ่
อืม
เอา
เออ
กระดูกแล้วแบบนี้น่ะ กระดูกก็อยู่บันคายมั้ง อันนี้ครับ
มากระดูกบริคอนะปะ หัวกบอันนี้ไปให้มีตู้ตัวนี้เจ้าไปเอาขามันผูเอาหัวมันให้มีตู้กิน
บอกกินอยู่ข้าวข้าว ข้าวละ
ให้ตู้ลูกให้ตู้หัวมันนะ อ่า
แม่ทีนี้มา
จ้ะ รู้จักฮะเอาให้ตู้เฮ้ยบอกให้ตู้ก็ให้ตู้
เอาดูนะ
เอาเอาไปนี่เออ แซ่บบ่แซ่บบ่ ทุจ้าและแซ่บนะ อู้ยแซ่บลีนี่อ้ายคนอะไรวะหน้าเหมือนกบกินกบ แซ่บบ่แซ่บบ่เบิ่ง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 ในปากนะอ่ะดูอ่ะดูอ๋อ มีแต่กบอ่ะดิ อืม มีตู้ไม่ได้กินขาด้วยดิ หลานกินวัดขามัน กดกด ความคิดดื้อของนาง โอ้ย ตีก้นคนก่อนนะ เข่าตัวทิ่ม
อืมมามามา จะเย็นกินดอกอะไรเลยไม่ขนาดแล้ว
มันโอ้ยมันนะเอ็นประตูไปใกล้รถ อ่าเดี๋ยวแล้ว
จับอย่าง
มา มาแล้ว มามากินกบน้ำผึ้งในตู้ดิไว้ ประตูไม่ได้ไปได้นะ ประตูไม่ได้ไป มันเนี่ยมันหายเอาละตู้มันยันน่าเอานะ
ใช่ใช่ใช่
ลงมา ประตูไม่ได้ไปได้ลูก นี่ขี่รถนี่ขี่รถนี่ ไอ้ประตูเอานั่งมาตรูดตรูดออกมาเลยอ้าวเนี่ยเนี่ยมันเบรกลงนะ เนี่ยมันหูคือยังนี่ตรูดแล้วเลย หัวลงแล้วมัน ซาติดเนาะเว้ยผู้ใดกระไร อีนึงบ่อยู่อีนึง เมื่อไงน้ำเด
ไปเช่าที่จนเมื่อยแล้ว
อ่า อีนึงบ่อยู่ยังอีนึง อยู่กันปัญญากัน ใช่
อยู่กันก็ห่วงกัน
อืม
แต่ไม่ไม่อยู่เอาใส่เลย
มันอยู่ออกไปได้ใช่ยังได้ไป
เหรอ
ได้ทีเดียว
นี่นี่โลกขี่รถนี่ ประตูสิไปใช้ก็บ่ได้บัดนี้มามาอยู่นะแม่มา มาลงมา มาอีหละคำเพลงแม่ ไปขี่รถปะแม่พาขี่รถปะ
เดี๋ยวไม่อ้วนเร็ว
ไปไปขี่รถนะแม่ไปลูกปะ มาไป
เกือกเลยเสียใจนอน
ขี่รถนะแม่ปะ
สินอนเกือกเลย
อืมไปอีหละขี่รถนะแม่ปะ เออขี่รถนะแม่เนาะ
ยังว่าแบบตั้งอีกเลย
จ้ะ อะไร จ้ะเอ๋ อะไรลิลิลิ จ้ะเอ๋ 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 โอ้ เฮ้ยจ้ะ จ้ะเอ๋ อะจ้ะเอ๋ อืม จ้ะเอ๋ ยัง ตัวมันเอาไปยังแข่งหอดฝุ่นนะ แล้วเบิ่งไม่จะออกมา เลยมา มาลูกมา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  ตู้ไปไปไล่ไปไล่แมวไปไล่แมว ไปขี่รถผู้ขี่รถผู้ ขี่รถผู้ โอ้ โอ้แพงไงอ่าเสียงรถเพื่อนมานะ เฮ้ย ไปไปกินข้าวน้ำตู้ไป โอ้แพ้ให้ลูกแม่นี่ โอ้ตู้นะตู้ไปป้ายหลานนะลูกโอ้ เปิดไป เปิดไปย่อมิย่อมิตู้เพิ่นผู้
ชอบหายไปน้ำลูกบอก ได้นะ
สาดติด กินแน่ กินแน่
บ่ฉีดไม่ได้ลูกอ่ะหัวมันได้ลูก
พอแล้วลูก
หัวมันหนักก็มาแม่วิ
ไปขี้รูดปะ นี่นี่กินขนมนี่
อ่าอ่าอ่า
กินขนมนี่เออ จ้าจ้าให้อยากกินขนม <laughs> ทุกจ้ะนั่งลง นั่งลง อันแก้บักบัวให้สองคนด้วยน้องพนันกินเอากินเอาบัวนั่นเพิ่จะเอาชื่อได้ บัวที่ซื้อมานั่นแต่ ตลาดดงนะ เอาออก ให้ดู
เราเมื่อป้าเบนทั่วเจ๊
อืม
มันเขาป้าเบนรู้ว่าโบกร่ำแม่งก็ไม่เอา
อืม เช้านี้เราสิมาเงิน เงิน
มีคนมีโทรศัพท์
อืม ฮัลโหล อืมนั่งลง นั่ง นั่งลง อุ้ยกินอันนี้เนาะเสือเนาะเปื่อนเนาะ อืมนั่งก็นั่งไว้นี่อ่ะนั่งย้อนแข้งย้อนแข้ง ย้อนแข้งนะ หงายหลังเลยเอ้า กินเนี่ยเนาะ เสือลงเสื่อม อืม อืมอืม กิน อืม ให้ประตู
ไปแล้วแบมือลูกแบมือลูกหลานแบมือไปแล้ว
อืม ให้ประตูไปฮะ ประตูไปทางไหน แล้ว ตู้ไปแล้ว อืม เห็นตู้แล้ว มีมาแล้ว อืมขาคนเดียว ขาคนเดียว ตื่นมาเฮาบ่ลูก
โอ้โห
เป็นนะเก่งๆลูก
ง่ายง่ายใช่ดิ
มันนัก <laughs> มันนัก มันนักคอน ก็เลยง่ายง่าย ตี เขาเล่าเหรอหัว
มาเลยมาตั้ง
หักปุ๊บนั่งลง หาตู้ไปล้างถ้วยชื่อเดี๋ยวตู้กลับมา นั่ น่ะ อืม อืม นั่งลงมานี่ พูดมาเฮาเลยค่ะ ใช่ลูก อืมทางไหนปากหน่อยกินเป็นเนี่ย ลองมาเฮาเริ่มมา นั่งลงนั่งลงสิลมมา หมาหมากัดเด้อไปเด้อ อืมไม่ญาติเด้อ อืม ญาติบ่หมากัดนะ ข้างในเสืออันเด้ในเสือหัน เด้ติดอยู่ในเสือเจ้าหันเออนั่นแหละ เอ้ยหา <laughs> ขนมตกลงข้างอยู่ในเสือหาละกัน
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ฮะ คือ ยังเห็ดกระเปะกระปะยัง ฮะฮะ
จะไปใช่
อืม ไปเด้อ
ไปใช่ลูกไปไม่แม่
อืมป้อนในตู้
เอ้ยหยั่งจะเปื่อยเลย
สิป้อนในตู้
มาให้กันกิน โอ้ยหมูมีลูกจะหยั่ง อ่ะลูกนี่ที่ไหนลูก
อืม ป้อนในตู้
มาหัน มันใช่ปากก็ช่วย คุณลูกคุณลูก
อืมเพื่อจะว่าเอาไหม
อืมอืม
อ้าวเอาไปป้อนในตู้เด้อ ป้อนตู้เด้อนั่นดิ
เอามาเอาตัวนี้ให้อ่ะนะ
อืมตัวใหม่ก็บ่ให้ดิ
อืม เข้าใจเด้อ
อ่า
แซ่บไปเลย
ให้ป้อนตู้อีกนะแม่ตู้เห็บบอลในเสือมันในเบิ่งดูค่ะ
เฮ้ย นี่
เออ มันคือยัง เอาแม่นบ่ ให้พี่ลูก ไปเบิ่งบ่เจ้ากับเบิ่งบ่นะ เบิ่งว่ามีตู้เด็ดหยังบ่ เอาเอานี่เอา
อืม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 ใส่ออกด้วยแหละ เออ
ป้อนแซง
ไป
เอา
ไปไปนะกูรู้อ่ะแม่นะ
มือหน่อยอยากได้หลายเนาะ โอ้โห โอ้ตู้ตัวตัวไม้มันบ่อยากให้ตู้ อือ
ให้ไหนชื่อชื่อได้
อือ ป้อนตู้ด้วยค่ะ
ชื่อได้
อ่ะลูกอ่ะ มันก็ป้อนตัวเก้า เอา
ไอ้เข่งมาลูก
เอา ป้อนห้ามกินก็ไม่ได้เลยงัดเขาเลยแหละ ท่านใดท่านงัดอะไรเพิ่น โอ้โห รถจักรมาแล้วปุ๊ รถแม่ตัวบ่หรือรถไผน่ะ
ได้แล้วนะ
รถแม่ตัวบ่มาน่ะ
มาง่ายแล้ว ไปลูกพระ
ยัง หืมนี่ โอ้ยถ้าบ่ได้สองกำบ่ได้แล้วได้ ต้องได้สองกำมือได้ ถ้าบ่ครบสองกำ
ยิ้มหน่อยใครปากใครปากจัง้
เอ ย
เออ
ปวดมือน่ะไว้แทบปัดน่ะ บืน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 โลด มามามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันบ่เต็มช่องขังมันสิเอา
จะติดจะเสียแล้ว
อืม
จะถึงเสียแล้วก็ย่อย่อย่
ถิ่มเครื่องนึงกิน
ไม่หอมแก้มนะมั้ยหอมแก้มนะมั้ย
จุ๊บนะจุ๊บกันจุ๊บกันอ่า
ก้น
อ่ะแพงมีตู้กันแพงตู้กัน แพงตู้ดูอืมอ่าเพิ่นนะตู้ อ่ะ
เฮ้ยสั่งเลย
จุ๊บตู้กันจุ๊บตู้กัน เดี๋ยวได้รักตู้กันรักตู้กัน
ไป
จุ๊บไป
ไป
นั่งนะถอยก้นนั่งนะ
อื ม
ถอยก้นนั่งนะอ่า อ่า อ่าอันดี ใช้แพงตู้แล้ว แพงได้ตู้นะ
อืม
จุ๊บแล้วว่าตู้นะ
อืม
ฮึอีจัง
อืม
<laughs> ช่างเลย
อืม อืม
ใช้แพงตู้แล้วแพงตู้แล้วจุ๊บมีตู้ยัง จุ๊บตู้ยัง อืมจุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บเลย
ไว้ไว้ ไว้ไว้
บอนบ่จ้ะจุ๊บดูหอมหอมหอมตู้กันหอมตู้กัน
น่ะ หอมแก้ม
หอมแก้มตู้หอม
หอมแก้ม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 
ยังอยากกินอยู่ อ่ะหอมก่อนหอมก่อนมาดิ
หอมแก้มก่อนนะ
หอมก่อนจังป้อนไว้
มาหอมแก้มเจนนี่ใช่ไหม
มาขออีก ขออีกแน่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  เอาก็เอาแบบกิโลได้ น่ะ หล่นไปน้ำ บ่แพงมีตู้กับบ่แพง
มาไว้ลูกเหียไปได้ฮะ
ฮะ ใช่ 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 ฮะ เอา
อิ่มแล้ว
เล็บเนาะ นั่งลงมานี่นั่งลง ไปเริ่มงัวกัด มูมาเลย มูมาเลยทำไมล่ะ ญาติเนาะมูอ่ะ ฮะ อ่ะมูมาเลย ไปยังนะ อึ๊บ เห็นบ่ลูก เห็นบ่เพื่อนนะ เห็นบ่เพื่อน ป๊อบ ป๊อบมือ เห็นยังนะ ยำแล้วก็ค่ายยำแล้วก็ค่าย อืม เมียง ไปไปมานะ มียังอยู่ค่ะปิ๊ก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 ฮะ มีง้อบ่ เข้ามาไป ตัวหน้า แซ่บบ่ แซ่บบ่ หืม เสียงงาปลกปกเปกมาแล้วพุ่น พูด พูด อืมรถไฟฟ้าเป็นแต่ห้างแค่นั้น อืม พูด พูดกรงคงเกียงมา ปรกปกปกปรกปกปกมาแล้ว แซ่บบ่ หืม เสือเหลืองอ้อยห้อยอยู่ ลูก เฮ้ย นั่งลงนั่งลง นั่งไว้นั่งไว้นั่งย้อนแจ้งไว้แน่ตัวมันสั่น ท่านจนเลืองจนนั่นแล้ว โอ้ อืม
เฮ็ดช่าง
พ่อนดูเห็นได้พ่อนคืนนี่พ่อนอะไร อีหล่าพ่อนได้คืนนี่แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดสิบอกแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวมันลั่น สิบอก เสียงดังปัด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 
เนี่ยเอ้ย
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวมันลั่น เสียงดังปัดปัดปัดนะ โอ้ยจังเลย โอ้แอวลั่นปัดลั่นปัดให้แม่ร้องไง แอวมันลั่นเสียงดัง ดังปัดปัดปัดนะ ให้หมูร้องให้เพิ่นทอดนะ โอ้อุ้ย
เฮ้ยรถนี่บ่เขากินบ่แม่นบ่
ฮะ
รถไปกินเป็นรถบักนี่บ่
กินนี่
อืม
บ่แม่น นั่นเว็บไทย เห็นบ่เอื้อยมาแล้ว เอื้อยมาแล้ว เอื้อยมาแล้ว อืม เพื่อนรถ รถในคันนี้ เพื่อนมันชั้นเนาะ
อืม รถฝนก็มาแล้ว
อืมเลยก็มาสิ แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 
โอ้ยยังอยู่ดี
อยากจะไปหาหมอมีบ่นอยาแก้เส้นเดา โอ้ยฉันป้อมมึงเลย ม่วนบ่ม่วนบ่ ม่วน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 บ่ลูกอ่ะ กินปากมือปากมึนหมดเลย อืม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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สั่งเด้ อืมแม่มซักนี่เสือเจ้า นี่นี่นี่ในเสือนี่ในเสือนี่ลูก นี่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  อืมนี่นี่นี่ อืม เอ้าตกแล้ว เด้ในมืออ่ะในมืออ่ะในมือพูดมือข้างนี้มือข้างนี้ เออ ในมือแหละกินรอดในมือน่ะ ในมือเจ้านี่ในมือนี่ เอาเอาแม่ให้ไหมเอา อืม เอาเอาบ่ เอาไหม อืมเฮ้ยปากน้อยๆนะคือว่าม่วมใส่ม่วมใส่ ไปป้อนไปตู้อีกอ่ะ
ทิ่มลายกว่าวะ
อืมอืม แยกแจ้งใส่รีรอนะ อืม อย่าเมื่อยพันเราไปป้อนตู้บัด อ่ะมาขออีกแล้ว
บอลลูกหลานมันหวานเพราะ
ยังเหลือหนึ่งมันกับว่าได้นั่นอีกได้มันกับมาขออีกได้ อ่ะ อ่ะตัวนั้นมันกับบ่ให้ตัวนมนะ
กินจะปากจ้ะนี่กินจะปากมั้ย ใช่ใช่ปากเส้นเส้นนี่เส้น
อืมบ่ได้ยอม
อืม
พอเลยเด้อไปเด้อตู้ตู้อิ่มเลยเด้อ
พอฮะ
ตู้อิ่มแล้ว
พอ
กินโลดเจ้าน่ะตู้ ตู้บ่กินละได อืมตี ตู้อิ่มละไดตู้อ่ะ ตู้อิ่มแล้วตู้ว่าตู้บ่เอาแล้ว กินเองล่ะ
เออใช่ปาก
ตู้อิ่มแล้วบ่ไงหาเฮ็ดได้จ้ะ
กินนะลูกใช่ปากจ้ะหัน
เอาเข้าปากแล้วยังไปให้ไปตู้พุ่นน่ะมันสิยอม มันบ่ได้ยอมอีกเลย เอาให้ต้องเอาอ่ะ พอแล้ววันนี้ตู้อิ่มแล้ว
เออใช่ปากหน่อย
อีหยัง พอแล้วตู้ว่าบ่กินแล้ว <laughs> ตีอีกได้ตู้เดี๋ยวนี้
ถ้าได้เห็นช่างไปจักลาเอ้ย
เออ ตู้ว่าอิ่มแล้ว ตู้ก็กินแล้วตู้
นั่งได้ลูก
อืมนั่งลง นั่งลง
เออ
เออพอดพอดมานี่ แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวมันลั่น เสียงดัง นั่งปัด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  <laughs> ช่างหืน กัดแขวเลย คันเขียวคนดิเฮ็ดหืนด้วยเฮ็ดหืนด้วย พี่หืนพี่หลอกพี่หลอก ยิ้มหวาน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 เห็นได้ยิ้มหวานอ่ะ พี่หลอกอันนี้ เพิ่นว่าบอกให้ยิ้มหวาน นาบุนาบุนาบุ
ยิ้มเยอะนะ
เฮ้ย สั่งเด้เฮ็ดอีสั่งก็เป็นเบิด
ยิ้มเยอะว่านางยิ้มเยอะเปล่า
ยิ้มชมยิ้มชมยิ้มชมเห็นได้ยิ้มชมนะ เออ ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานเนี่ยคือกันอยู่บ่เออคือกันดิ เห็นพี่หลอกพี่หลอกพี่หลอก เออเออ เออยิงแขวยิงแขวยิงแขวนี่ยิงแขว ยิงแขวยิงแขว อืม จัดป้อมเอ้ย
ผมสอนได้สั่ง
อืม
จะพาว่าดื้อดื้อนั่นแหละจ้ะ
จอดเนี่ยได้ได้นั่นนั่นนะ คนกำลังนั่น
เอาโยกโยกสั่งเขาทีละนะ
อืม โอเคเบื่อนอนตรงเนี้ยตุ๊ เดี๋ยวแบบอย่านอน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 ถ่าตู้เด้อนอนถ่าตู้เด้อืมนอนเด้อนอนเด้อนอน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 นะนอนถ่าตู้มาเด้อลูกเด้อ อ่า พุ่นน่ะอุ้ยนอนแล้วแล้วป้าลุงเอ้ยพุ่นน่ะคนเก่งของมีอ้วนนี่ โอเคเนาะป้าลุงเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิขอโตไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่ามาเล่นกับลูกสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปละสบายดีและสวัสดีปัจจุบันทุกคนเนาะ